สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับบรรยากาศวันนี้ คอกช้างน้อย โอ้โห ดูแม่รี
โอ้ยเป็นเด็กอะไรเนี่ย ปล่อยโยนยาให้แม่ยางก่อนสิ
ดูแม่รี
เพื่อนโยนยาให้แม่ยางก่อนเพื่อน
แม่รีน้องแฝดเป็นยังไงเนาะเช้านี้
มันนิ่งแล้วมัน
กำลังกล่อมช้างน้อยนอนนะฮะ เอาวันนี้ช้างน้อยตื่นกี่โมง ช้างน้อยตื่นกี่โมงวันนี้
ตี 5
ตื่นที่ 5แล้วนอนกี่ทุ่มอ่ะ
นอนไว
นอนไวอยู่นะ เออ
นอนประมาณ
อ๋อ ตี 5เพิ่งมานอนนะตอนนี้
วันนี้ง่วงวันนี้
อ๋อวันนี้ง่วง นี่ฮะวันนี้ง่วงนะครับ
นอนให้พี่เขานอนก่อน
ตอนนี้ก็9 โมงกว่าๆนะ
ง่วงมาก เก๋ หนูมานอนตรงนี้ด้วยเนี่ย
แม่รีกำลังกล่อมนอนนะ
นอนทำไมไม่ได้
ที่ยืนอยู่นั่นก็คือหญิงเล็กนะครับ ที่นอนนั่นคือชายใหญ่
โอ้ยมีเด็กน้อยอิจฉาอยากนอนทับด้วยเนี่ย ไม่ได้
อ๋ออยากนอนทับพี่
จะนอนทับ
ของฟ้าไม่นุ่มพอ
โอ้ยดูเบียดพี่เหรอ
นอนนะครับตอนนี้ อ้าวรถถังรถถัง อ้าวบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน วันบอยปอนกล้วยนะฮะ ปอนกล้วยน้องแฝด น้องแฝดตื่นแล้วเมื่อกี้นอนวันดีกล่อมนะ ช่วงครับ ช่วงครับ หลบก่อน ดูควนบอยป้อนกล้วยก่อน
พึ่งแบ่งก่อนรอก่อน โอ้
กำลังกินกล้วยนะ มาก นี่ครับทุกคนครับ ฝึกกินกล้วยโอ้โห ชมครับออกไปก่อน โอ้โหอยู่ท่ามกลางช้าง โอ้กำลังหัดเคี้ยวหญ้า อ้าวตอนนี้กำลังฝึกกินกล้วยนะครับน้องแฝดนะชายใหญ่หญิงเล็ก วันบอยป้อนนะครับ โอ้ ชวบ เขาอยากเล่นด้วยเขาอยากเล่นด้วย เล่นด้วยนะฮะ อยากเล่นด้วยรถช้างอยากเล่นด้วย ตัวใหญ่มาก เก็บบรรยากาศเช้านี้ให้ทุกคนได้ชมกันครับ น้องแฝดนอนเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ วันบอยก็มาป้อนกล้วยนะครับ ให้อาหาร น้องแฝดนะครับ เรามาส่องด้านนี้ ป้อนกล้วยแล้วก็ เอาหญ้ามาเคี้ยวเล่นนะครับ อ๋อมากินกล้วยแล้วมากินน้ำ หญิงเล็กมากินน้ำอยู่นะครับตอนนี้ ผมดูดจูด เล็ก ไปอยู่มุมโน้นนะใกล้ใกล้คลังเสบียงแม่ๆนะมาป้อนนะ มาป้อนอาหารนะครับ ดึมดึมดึม วันนี้ชายใหญ่รู้สึกว่าคาดว่าอะไรหญ้าเนเปีย รำหญ้าเนเปียมาด้วย โอ้ยเท่ว่ะ ครับมาเหมือนกอกยาเลย ยิงไปแล้วนะครับ ยิงไปแล้วจึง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  อ่ะทักทายรถถังแล้วรถถังมาแล้วนู่น จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ นอนตื่นแล้วนะครับ รถถังเหมือนจะง่วงแต่ยังไม่นอน นะ เช้านี้ชายใหญ่ตื่นตี 5นะครับ เห็นยิงดีว่าอย่างนั้น โอ้ยเดินเดินอ้อมเลยนู่น เดินกว้าง ทักทายรถถังแล้ว ทักทายรถถังแล้ว เอางวงจุกกันแล้ว นี่ฮะ อยู่ข้างๆกันแล้ว ทักทายเร็วทักทายรถถังเร็ว เร็ว ถ่ายรถถังเร็ว เอานี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับเก็บภาพเนาะ น้องแฝดนะครับ ชายใหญ่หญิงเล็กนะครับแล้วก็รถถังแก้วฟ้านะครับแล้วก็ช้างแม่ลูกอ่อนให้ทุกคนได้ชมกัน เห็นยาวเลยอ่ะ ด้านโน้นก็ แก้วฟ้ากับหญิงเล็กกำลังคุยกันอยู่ด้านโน้นนะครับ คุยกันอยู่ด้านโน้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาคุยอะไรกัน ตามไปดูครับ แต่ก่อนเนี่ยตอนเปิดคอกใหม่ๆร้องวีดวาดวีดวาดนะ เดี๋ยวนี้เริ่มสนิทกันแล้วนะ นี่แก้วฟ้ากับหญิงเล็ก ทักทายกันอยู่มุมนี้นะครับ แก้วฟ้าหญิงเล็กจ้าเอ๋โอ้ ตามมาด้วยชายใหญ่ นี่ คุยอะไรกันอยู่ งวงแตกกันแล้ว แก้วฟ้าไม่ตกใจนะ แก้วฟ้าไม่ตกใจแล้ว ไม่เหงาด้วย มีเพื่อนคุยแล้วแก้วฟ้าบอก มีเพื่อนคุยแล้วนะครับ ชายใหญ่มาแกมด้วย ชายใหญ่มาแกมด้วย โอ้โหชายใหญ่ก็มา ชายใหญ่ก็มา แต่งนี้เนาะ แต่กันทักทายกันเนาะ ทักทายกันเร็ว แก้วฟ้าไม่ตกใจแล้วนะครับแต่ก่อนเห็นชายใหญ่เห็นหญิงเล็กเนี่ยปิดบาดปิดบาดนะ อันนี้ไม่ตกใจนะฮะ อ้าวชายใหญ่ไปแล้วไปยัง แยกย้ายวงแตก แก้วฟ้าตามหญิงเล็กไปแล้วนะครับอยากจะคุยกับหญิงเล็กหรือเปล่า หญิงเล็กร้องนะ วิ่งไปหาแม่แล้วครับได้ยินเสียงหญิงเล็กร้องตกใจวิ่งไปหาแม่แล้ว เอาบรรยากาศวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ วิถีช้างน้อย